สู่พระแท่นบูชา ข้าพระเจ้ามาขอพร วิงวอนก้มเกล้ากราบกราน โอพระองค์สุดหรรษาแสนยินดี โปรดข้าจัดหมู่มารร้ายให้หลบหนี สู่พระแท่นบูชา ข้าพระเจ้ามาขอพ
ข้าพ เจ้ามาขอพร
ร
วิงวอนก้มเกล้ากราบกรา
วิงวอนก้มเกล้ากราบกราน
น เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอผันสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดาและความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องให้เราได้ยอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร พระองค์เสด็จมาในโลกไม่ใช่เพื่อตัดสินลงโทษแต่เพื่อประทานอภัยบาปแก่มวลมนุษย์ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ทรงชื่นชมยินดีเมื่อคนบาปคนหนึ่งกลับใจข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ประทานอภัยบาปมากมายแก่ผู้ที่รักพระองค์มากข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพสถิตนิรันดร พระองค์ทรงปกครองทุกสิ่งทั้งในสวรรค์และบนแผ่นดิน ขอทรงพระเมตตา ฟังประชากรของพระองค์ทูลวอน โปรดประทานสันติสุขของพระองค์ ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายถึงชาวฮีบรู พี่น้องบัดนี้พระคริสต์เจ้าทรงได้รับศาสนบริการที่ยิ่งใหญ่กว่าศาสนบริการของสมณะ ตระกูลเลวี เช่นเดียวกับที่พันธสัญญาซึ่งมีพระองค์เป็นคนกลางนั้น ดีกว่าพันธสัญญาเดิม เพราะตั้งอยู่บนพระสัญญาที่ดีกว่า ถ้าพันธสัญญาแรกไม่มีข้อบกพร่องแล้ว ก็คงจะไม่ต้องมีพันธสัญญาที่สองมาแทนที่ แต่พระเจ้าทรงพบข้อบกพร่อง ของประชากรจึงตรัสว่าดูเถิด วันนั้นจะมาถึงพระเจ้าตรัส เมื่อเราจะทำพันธสัญญาใหม่กับตระกูลอิสราเอลและตระกูลยูดาห์ ไม่เหมือนกับพันธสัญญาที่เราได้ทำไว้กับบรรพบุรุษของเขาทั้งหลาย ในวันที่เราจูงมือพาพวกเขาออกจากประเทศอียิปต์ เนื่องจากเขาไม่ได้รักษาพันธสัญญาของเรา เราจึงไม่สนใจเขาอีกต่อไป พระเจ้าตรัสนี่คือพันธสัญญาที่เราจะทำกับตระกูลอิสราเอล ภายหลังวันเหล่านั้น พระเจ้าตรัสเราจะเอาบทบัญญัติของเราใส่ในจิตใจของเขา เราจะจารึกไว้ในดวงใจของเขา และเราจะเป็นพระเจ้าของเขา และเขาจะเป็นประชากรของเรา แต่ละคนจะไม่สอนเพื่อนบ้าน และพี่น้องของตนโดยพูดว่า จงรู้จักพระเจ้าเถิด อีกแล้วเนื่องจากทุกคนตั้งแต่ผู้น้อยจนถึงผู้ใหญ่จะรู้จักเรา เพราะว่าเราจะกรุณาต่อความอธรรมของเขา และจะไม่จดจำบาปของเขาอีกต่อไป เมื่อพระเจ้าตรัสถึงพันธสัญญาใหม่ พระองค์ก็ทรงหมายความว่า พันธสัญญาแรกนั้นเก่าไปแล้ว อันว่าของเก่าและที่แก่และที่แก่ไปแล้ว ก็จะใกล้จะสูญไป พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ความรักมั่นคงของพระองค์ ดำรงนิจนิรันดร์
พระองค์จะไม่ประทานชีวิตแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายอีกเพื่อให้ประชากรของพระองค์ ร่วมยินดีในพระองค์หรือ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้นเถิด เชิญรับ
ความรักมั่นคงของพระองค์ ดำรงนิจนิรันดร์
ข้าพเจ้ากำลังฟังอยู่ว่าพระองค์จะตรัสอะไร องค์พระผู้เป็นเจ้าจะทรงประกาศสันติภาพ แก่ประชากรของพระองค์และแก่ผู้จงรักภักดีต่อพระองค์ขอเพียงอย่าให้เขาทำสิ่งโง่เขลาอีกถูกแล้วความรอดพ้นอยู่ใกล้ผู้ที่ยำเกรงพระองค์ พระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์จะอยู่ในแผ่นดินของเรา เชิญรับ
ความรักมั่นคงของพระองค์ ดำรงนิจนิรันดร์
ความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์จะพบกัน ความเที่ยงธรรมและสันติจะสวมกอดกัน ความซื่อสัตย์จะปรากฏขึ้นจากแผ่นดิน ความเที่ยงธรรมจะเยี่ยมหน้าจากสวรรค์ เชิญรับ
ความรักมั่นคงของพระองค์ ดำรงนิจนิรันดร์
ใช่แล้วองค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานแผ่น จะประทานฝนเป็นพระพร และแผ่นดินของเราก็จะให้ผลเก็บเกี่ยวมากมาย ความเที่ยงธรรมจะเดินนำหน้าพระองค์ เบิกทางให้ความรอดพ้นตามมา เชิญรับ
ความรักมั่นคงของพระองค์ ดำรงนิจนิรันดร์
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าทรงให้โลกคืนดีกับพระองค์ในองค์พระคริสต์เจ้า พระองค์มิได้ทรงเอาผิดกับมนุษย์ แต่ทรงมอบให้เราประกาศสารแห่งการคืนดีนี้
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอัญจโพสารนักบุญมาระโก
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นไปบนภูเขาทรงเรียกผู้ที่พระองค์ทรงต้องการให้มาพบพระองค์ เขาเหล่านั้นก็มาเฝ้าพระองค์ พระองค์จึงทรงแต่งตั้งศิษย์สิบสองคนให้อยู่กับพระองค์ เพื่อจะส่งเขาไปเทศสอนโดยให้มีอำนาจขับไล่ปีศาจด้วย อัครสาวกทั้งสิบสองที่ทรงแต่งตั้งคือซิโมน พระองค์ทรงตั้งชื่อใหม่ให้เขาว่าเปโตร ยากอบบุตรของเซเบดี ยอห์นน้องชายของยากอบ พระองค์ทรงตั้งชื่อให้สองพี่น้องนี้ว่า โบอาเกรเนแกส ซึ่งแปลว่าลูกฟ้าร้อง แอนดรู ฟิลิป บาโทโรมิว มัทธิว โทมัส ยากอบบุตรของอัลเฟอัส ซัดเดอัส ซิโมนจากกลุ่มชาตินิยม และยูดาสอิสคาริโอตซึ่งต่อมายูดาสอิสคาริโอตผู้นี้ได้ทรยศต่อพระองค์ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
สิ่งที่เราพบในพระวสารวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ได้ เรียก คนที่พระองค์ต้องการให้ มาพบ แล้วก็เป็นอัครสาวกทั้ง สิบสององค์ สิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดถึงชีวิตของเรา ไม่ว่าเราจะอยู่ในฐานะหน้าที่อะไร เราทุกคนเป็นศิษย์ขององค์พระเยซูเจ้าด้วยศีลล้างบาปที่เราได้รับ เรามีหน้าที่ในการประกาศข่าวดี ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นเยาวชน จะเป็นผู้ใหญ่จะเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน จะเป็นนักธุรกิจ จะเป็นผู้สูงอายุจะเป็นนักบวชจะเป็นพระสงฆ์ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะหน้าที่ใด ต้องตระหนักและก็สำนึกอยู่เสมอถึงชีวิตแห่งการประกาศข่าวดีถึงชีวิตแห่งการดำเนินไปในความรัก ในความเมตตาที่มีต่อผู้คน และนี่แหละคือสิ่งที่พระเยซูเจ้าพระองค์ปรารถนาที่ จะให้เราได้เป็นศิษย์ ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ของเรานั่นแหละ ที่จะตอบสนอง คำเชื้อเชิญของพระองค์ตอบสนองเสียงเรียกของพระองค์เพื่อเราจะได้เป็นผู้ที่จะนำพระองค์นำข่าวดีของพระองค์นำความรักนำพระพรของพระองค์ไปยังทุกคนที่เราพบด้วย ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานปัง ซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างเหมาะสม เพราะทุกครั้งที่ประกอบพิธีกรรมและลึกถึงการถวายบูชาของพระบุตร ก็เป็นการที่ข้าพเจ้าทั้งหลายรับผลการไถ่กู้ให้รอดพ้นได้อีกครั้งหนึ่งด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจและลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริง และเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาล ทั้งในยามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายมีสุขภาพดีหรือเจ็บไข้ได้ป่วย และเมื่อมีความทุกข์หรือมีความยินดี เดชะพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า เมื่อพระคริสต์เจ้าทรงพระชนอยู่ในโลกนี้พระองค์ท่านเสด็จผ่านไปที่ใดทรงกระทำแต่ความดี ทรงบำบัดรักษาทุกคนที่อยู่ที่อยู่ใต้อำนาจของปีศาจ แม้ทุกวันนี้พระองค์ท่านยังทรงเป็นเสมือนชาวซามาเรียผู้ใจดี เสด็จมาอยู่กับมวลมนุษย์ ที่มีความทุกข์ทั้งกายและใจทรงบรรเทาใจเขาให้มีความหวังว่าท่ามกลางความทุกข์อันมืดมิดในชีวิตนี้เขาจะได้เห็นแสงสว่างแห่งชีวิต ที่พระบุตรผู้ทรงรับทรมานบนไม้กางเขนและกลับคืนพระชนชีพทรงนำมาให้ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดิน สาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้า
สาธุการพระเจ้าสูงสุด ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง และทรงเป็นบ่อเกิดประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้า มาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์ เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบีออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเรา โลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพ พระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนชีพของพระคริสต์เจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้านักบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัสและบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้า ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร พระเจ้าทรงรักเรามากถึงกับโปรดให้เราได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระองค์และเราก็เป็นเช่นนั้น เราจึงภาวนาด้วยความมั่นใจว่า
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์
โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้าย โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร ขอสันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
และได้มอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้า
ข้าพเจ้า
ไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า
โปรด
โปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสต์เจ้า ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงหลั่งพระจิตแห่งความรักของพระองค์ลงในจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย พงประทานปังก้อนเดียวเลี้ยงข้าพเจ้าทั้งหลายแล้ว ขอโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความรักเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ข้าขอขอบพระคุณ พระทรงจุนจิตข้ามี สันติได้เปรมปรี สุขในพระคริสตองค์ ข้าขอโมทนา พระวาจาพระจำนง ช่วยข้าให้เดินตรง ตามทางที่พระทรงหมาย ข้าขอขอบพระคุณ